I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank. No.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสบายสบายสไตล์คุณครูรัฐนะคะ วันนี้คุณครูรัฐจะพามาเยี่ยมชมบ้านนะคะ บ้านน้องชายคุณครูที่สอนอยู่โรงเรียนเดียวกันนะคะ ท่านได้มาสร้างบ้านอยู่บ้านสวน เป็นแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ท่านได้ปลูกเงาะปลูกทุเรียนปลูกกระท้อนนะคะ แล้วก็ พืชผักสวนครัวเยอะแยะเลยนะคะ ก็ท่านเห็นท่านเก็บไปฝากบ่อยๆ ก็เลยมาเยี่ยมชมการทำงานของท่านในช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ ไม่ต้องไปซื้อผักซื้ออะไรกินเลยนะคะ มาซื้อมาหาเก็บเอาที่บ้านได้เลยนะคะ เงาะของท่านนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เงาะโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูรัฐจะ ให้ดูนะคะ ดกมากเลยค่ะ แล้วก็เก็บกินที่ต้นเลยนะคะ ใครมาท่านจะ ให้เก็บเอาเองนะคะ ใครเก็บได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะคะ กินให้อิ่มแล้วก็กลับบ้านอย่างมีความสุขนะคะ เดี๋ยวจะไป หลังจาก ชมต้นเงาะของท่านแล้วก็จะได้ไปเห็นว่าท่านทำอะไรในช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ หลังจากสอนหนังสือจันทร์ถึงศุกร์แล้วเสาร์อาทิตย์ท่านยังมาทำการเกษตรอีกนะคะ เป็นแบบอย่างที่ดีเลยค่ะ ก็ตามเข้าไปดู เจ้าตัวเจ้าของบ้านเจ้าของสวนที่นี่นะคะ ท่านเป็นครูเชี่ยวชาญนะคะ หรือ49นั่นเองนะคะเสาร์อาทิตย์ท่าน ทำสวนนะคะ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับอาชีพครูได้ดีมากเลยค่ะ ตามคุณครูรัฐเข้าไปชมข้างในเลยค่ะ
บนพื้นที่1 ไร่เท่านั้นเองนะครับ ที่มองเห็นก็คือต้นทุเรียนนะครับ ต้นเงาะนะครับ จากนี้ก็จะพาชมบริเวณสวนของ คุณครูแล้วกันนะครับ ชมเงาะสวยๆก่อน ที่ครูรับราชการแล้วนะครับ ท่านก็ มีความสามารถหลายอย่างนะครับ ในการทำสวนผลไม้ด้วย ตอนนี้แล้วก็ยังมีทุเรียนนะครับ ภายในพื้นที่1 ไร่แค่นั้นเองนะครับ ปลูกได้หลายอย่างนะครับ สร้างงานสร้างเงินได้ด้วยนะครับ ท่านอาจารย์ท่านเป็นอาจารย์ เชี่ยวชาญนะครับ49นะครับ นี่เป็นทุเรียนพันหมอนทองนะครับ ใจได้ว่าทุเรียนปลูกได้เฉพาะทาง ภาคกลาง ทางภาคตะวันออกนะครับ แต่วันนี้ ที่ภาคอีสานนะครับ ก็ปลูกทุเรียนกันเยอะนะครับ แถวศรีสะเกษนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อยู่แถวมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ ทุเรียนนะครับ ทุเรียน แล้วก็จะมีพวก กล้วยหอม แล้วนะครับก็จะมี แก้วมังกรนะครับ แก้วมังกรยังไม่ออกดอกนะครับ อันนี้มังคุดนะครับ มังคุดนะครับ ออกลูกแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่แก่นะครับมังคุดนะครับ พืชอีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นผลไม้เข้าใจว่า อะโวคาโดหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเดี๋ยวจะไปถามเจ้าของสวนให้นะครับ มันคือลูกอะไร นะครับ มังคุด ไปดู มะนาวบ้างนะครับ มะนาวนะครับ อันนี้เป็นพืชผักสวนครัวนะครับ มะนาว ใกล้ๆมะนาวก็จะมีส้มโอ นะครับ ส้มโอ แล้วก็มี ทุเรียน นะครับ ทุเรียน ในส้มโอนะครับ ดกจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะสอบถามให้ว่าใช้ปุ๋ยอะไรนะครับ ดกจริงๆเลยส้มโอนะครับ ก็ได้ผลดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะสอบถามว่า ท่านปลูกยังไงมันถึงได้ผลดีใช้ปุ๋ยอะไรนะครับ ใช้เวลากี่ปีถึงจะออกผลนะครับ พริกกล้วยนะครับ มะละกอ กล้วยหอม มะละกอ มีมะขามหวานด้วยนะครับกำลังโต พริก ทุเรียนนะครับตอนนี้คือปลูกใหม่ต้องอนุบาลนิดนึงนะครับมี ที่บังแดดสแลนบังแดดให้ด้วยนะครับ มีมันด้วยนะครับมีมัน นะครับ นี่ครับทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับกำลังอนุบาลอยู่นะครับ อันนี้โตแล้วนะครับ มองไกลๆก็ได้ผลแล้วนะครับ ต้นกระท้อนพันธุ์ดีนะครับ ห่ออย่างดีเลยนะครับตอนนี้เพื่อกันแมลงนะครับ ถ้าจะให้เดาน่าเป็นพันธุ์ปุยฝ้ายนะครับ ห่อไว้อย่างดีเลยเป็นกระท้อนห่อนะครับ ห่อป้องกันแมลงนะครับ อันนี้ลูกที่ไม่สวยก็ไม่ได้ห่อไว้นะครับ ในที่ห่อไว้ก็คือลูกที่สวย นะครับ กระท้อนพันธุ์ดีนะครับ ผักสวนครัวผักกระแยงใส่ต้มกบ ใบมะกรูดตะไคร้มีหมดเลยพริกนะครับ มาก็มาเจอเจ้าของสวนพอดีเลยสวัสดีอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับเลื่อนๆหน่อยนะครับ
<laughs> อาจารย์ครับทำอะไรนี่
เผาถ่านครับดิ
เผาถ่านโอ้โหมีความสามารถหลายอย่างจริงๆ
ไฟควัน อันนี้ควันเปลวไฟเรื่องขึ้นแล้วครับ
อ๋อถ่านนี้คือเอาไม้อะไรมาทำ
ไม้ลิ้นจี่ที่ตัดออกจากสวนนี่แหละครับ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when